ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะเราก็ได้เวลาเฉลยแล้วนะครับว่าทีมที่เราได้เปลี่ยนนั่นคือทีมอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยนะครับ เคย spoil ไปเมื่อประมาณเกือบ 2 เดือนที่แล้วในคลิปของเลคูซ่ากับยักษ์เขียว ใครพอจะจำได้บ้างลองเดามาดู 3 2 1 เฉลยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเลคูซ่ายักษ์เขียวแล้วก็นกวายนะครับทำไมเราถึงได้มาเล่นทีมนี้เนาะจากที่ ถ้าแบบใครลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนดูก็ได้ เลคูซ่า combo กับดาวตีเบิลคือโกงมากๆเลย คือมันมีความสามารถที่ไม่ต้องอัด Special Attack มันก็แรงอะ ตรงอาวุธของมันคือใช้ skill อะไรมันก็ลดเลือดศัตรู 20% ทุกตัว ทุกครั้งที่มันขยับ คือโกงมาก เราก็เลยเอามาดึงประสิทธิภาพให้สูงสุดในการใส่ดาวตีเบิลยิ่งตีบ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งลด HP ลงมากเท่านั้น แล้วยังไงต่อ เลคูซ่าใช่ไหมเลคูซ่ามันมี skill ลบ buff ลบโล่ลบทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวคือลบอมตะของโฮโอ ทีนี้ถ้าเล่นแบบทีม ยักษ์เขียวเลคูซ่าแล้วก็เป็นโฮโอแดงอะไรพวกนี้ ใช่ไหมมันจะเจาะประดับโฮโอ แล้วก็หรือไม่ก็เจาะโฮโอแดงฝั่งตรงข้ามไม่แตก เราก็คิดวิธีแก้ยังไงดี คำตอบก็เลยอยู่ที่ <laughs> ตลกละไม่ใช่ นกวายนั่นเอง นกวายนะครับมี skill ulti ที่สามารถลบอมตะโฮได้ลบตรง ulti โฮได้แล้วก็ลบ Ash Body ของโฮได้ ค่อนข้างตอบโจทย์ comp นี้มากเลยนะครับ คือเลโคซ่าเป็น damage หลักตาม damage ใส่หลายๆรอบ แล้วทีนี้มันจะเหลือตัวเดียวที่มันจะติดคือโฮโอโฮแดงมันจะติดอมตะ turn แรก เราก็จะใช้ตัวนกวาย มาจัดการทีเดียว ยังไงอธิบายง่ายๆ เลโคซ่าตีตีตีปุ๊บยักษ์เขียวเป็น buff ธาตุเนาะมันจะมาต่อเลโคซ่าอยู่แล้วพอยักษ์เขียวมาต่อยักษ์เขียว buff หรือว่ายักษ์เขียวใช้ skill อะไรมันจะมีโอกาสที่มันจะดึงตัวเลโคซ่ากับตัวนกวายมา มันก็จะดึงเลโคซ่ามาหมุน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 ใช้ skill ตีดาวตีเบิลติดอีกกี่รอบก็ไม่รู้ ถ้าโชคดีนะ แล้วไม่ก็ดึงนกวายมานกวายก็จะมี ulti ใส่ตัวที่มีอมตะ ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะเข้าไปดูในเกม เรามาแนะนำของต่างๆที่ใส่นกวาย กับยักษ์เขียวกับตัว เลโคซ่ากันก่อนละกัน ค่อยเข้าไปดูในเกมทีเดียวเลยจะได้อธิบายยาวเลยตอนอยู่ในเกมนะครับ รีวิวแบบคร่าวๆอีกรอบนึงเลโคซ่านะ จุดเด่นคือมันจะลบ buff ลบกดลบโล่ลบเกาะลบอะไรมันทุกอย่าง มันเป็นสาเหตุที่เบอร์รี่เราไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์รี่ที่สร้าง damage ใส่โล่ไม่จำเป็นใช้เบอร์รี่ที่เปิดโล่เราสามารถใช้เป็นเบอร์รี่เพิ่มโกดหรือว่าเบอร์รี่ที่มันชื่ออะไร เราสามารถใช้เป็นเลปป้าเบอร์รี่ที่เพิ่มกดได้เลยหรือไม่เราก็ใช้เป็น แลนเซตเบอร์รี่ที่สามารถ โยง พิษใส่เขาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์รี่ในการเปิดโล่เพราะว่า เลโคซ่าเราถ้าเราได้เปิดก่อนยังไงมันก็เปิดโล่ให้อยู่แล้วมันก็ลบโล่ออกอยู่แล้ว อย่างแรก เหมือนเดิมอาวุธเลโคซ่า แค่ขยับก็สร้าง damage ได้เป็นตัวที่แบบโกงมากเพราะยิ่งมาใส่ดาวตีเบิล Twister นะ Twister skill เลโคซ่าเป็น skill ที่ตีหลายฮิตมากยิ่งหลายฮิตยิ่งมีโอกาสติดคีเยอะ แล้วก็มันตีเป็นหมู่ด้วยมันก็เลยคูณ3เข้าไปทำให้โอกาสได้ตีเบิ้ลคือเยอะมากเลโคซ่าก็เลยติดตีเบิ้ลบ่อยมาก จริงๆริบบิ้นอยากใส่เป็นริบบิ้นคริมากแต่มันไม่มีก็เลยต้องจำเป็นมาใส่เป็น ริบบิ้น master หรูหราก่อนแล้วถ้าสมมติว่าริบบิ้นคริมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยย้ายไปเป็นริบบิ้นคริ ความสนิท skill ลึกลับประมาณนี้ เน้นเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้รวบรวม อันนี้ก็อัพเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อย skill Z ครบ3รอบเราจะได้ใช้ skill Z skill Z ที่ได้ใช้บ่อยๆของตัว เลโคซ่านะก็จะเป็น skill ulti skill Z หลักๆคือมันจะใช้เพื่อดึงเพื่อนมา ถ้าเล่นปกตินะที่เล่นเลยยักษ์เลโคซ่าตีมันจะตีประมาณ 2-3 รอบตีปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จแล้วพอยักษ์เขียวมายักษ์เขียวก็จะ buff เพื่อนมาเลโคซ่ากับตัวนกวายก็จะมานกวายก็จะยิง skill ulti ใส่เลยหรือไม่ก็ถ้าแบบว่าเลือดเขายังเหลือเยอะอยู่ก็ใช้ skill ตัดเลือดใส่ พอถึง turn เลโคซ่าเลโคซ่าก็จะใช้ ulti ในการดึงยักษ์เขียวมาอีกรอบหนึ่งแล้วยักษ์เขียวก็จะดึงนกวายกับดึงเลโคซ่ามาอีกรอบหนึ่งวน loop แบบนี้นะครับ คือมันก็เลยเป็นอะไรที่ผม เท่าที่ลองเล่นมานะถูกใจมากเลยถ้าได้เปิดก่อนโอกาสชนะคือประมาณ 80-90% เลยทีมนี้ สะใจมากเป็นทีมที่แบบ เล่นได้ดีดีเกินกว่าที่คิดมากไม่จำเป็นต้องมีร่าง Resonance ก็เก่ง อาวุธ เลโคซ่าต้องใส่เป็นอาวุธของเลโคซ่าอยู่แล้วถูกต้อง แล้วก็เครื่องประดับนะใส่เป็นประดับ Thunder จริงๆอยากใส่เป็นประดับโฮโอกันเลโคซ่าตายแต่ เราไม่มีประดับโฮโอว่างเราก็เลยใส่เซต Thunder แทนก็ได้ให้มันรีบเปิดรีบปิด damage เลย ประดับ Thunder ก็จะทำให้เลโคซ่ามี damage ที่แรงขึ้น ริบบิ้นก็พูดไปแล้ว อยากได้ริบบิ้นคริแต่เราไม่มี ฝึก ก็ มันเรียกว่ารวมสิรวมก็ตันแล้วทุกอย่าง คะแนนส่วนตัว speed ก็บวกไป1,000คือย้ายมาจากเผาเกียร์เลยนะครับลงทุนมากย้าย speed จากเผาเกียร์มาใส่เลโคซ่าเลยเพื่อให้เลโคซ่าเป็น main damage อันนี้ก็ไม่ได้อัพ ยีนก็ตันหมดแล้ว ถ้าถามว่ามีแผนที่จะอัพเป็น Dynamax ในอนาคตไหม 50-50 อะไม่แน่ใจ เพราะว่า Dynamax มันแค่ทำให้ถึกขึ้นมันไม่ได้เพิ่ม speed กับเพิ่ม damage อะไรมากมายขนาดนั้น มันเพิ่มอยู่มันเพิ่มจริงๆ แต่มันไม่ได้เพิ่มแบบเยอะขนาดนั้นอะ แต่ถ้าเลโคซ่ามีร่างแดงปั้นแน่นอน เสียดายมันยังไม่มา นกวายหลักๆ ก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นี่คลิปก่อนหน้านี้นิดนึง ก็ที่พูดไป skill อะไรตัดเลือดกับ ยิงทะลุอมตะโฮโอแค่นั้นเลยหน้าที่มันสองอันนี้เลยตัดเลือดกับยิงอมตะโฮโอ ยักษ์เขียวหน้าที่ buff แล้วก็เรียกเพื่อน จะบอกว่าเรียกติดบ่อยอยู่เด้อว่าไปยักษ์เขียวเนี่ย เราก็เลยมีตัวเรียกเพื่อนมา2ตัวนั่นคือยักษ์เขียวจาก skill passive ของมัน แล้วก็ถ้าเราใช้เป็น Z Tailwind มันก็จะดึงเพื่อนมา 100% กับตัวเลโคซ่าที่ Dragon Essence สามารถเรียกเพื่อนมาลุมตีได้ มันก็เลยเรียกกันไปเรียกกันมายาวๆนะครับ โอเค อธิบายทีมคร่าวๆเสร็จเรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นตัวช่วย จะใช้เป็นตัวช่วย มันชื่ออะไรนะ ครั้งที่เราเรียกผิดไปเรียกอะไรคิวเลม มันชื่อเซคคอมไหม นั่นต้องไปหาอีก เดี๋ยวเรียกถูกๆผิดๆอีก นั่น เอาละเรียกผิดจริงๆมันชื่อ <laughs> มันชื่อคิวเลมถูกแล้วคิวเลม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  ตราเราใช้เป็นตราเข็มกัดน้ำตกสร้าง damage แล้วก็บริเวณ เป็นเขตออร่าไม่ก็เป็นเขตลึกลับก็ได้ การกด skill เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับ ไปเลยปิ้ง มาเริ่มกันเลยคนแรกนะครับ คุณอาดา ก็จะเป็นเพื่อนในเกมนะครับ กดตีไปนี่เห็นไหม ดาวตีบอลติดรัวมาก ถ้าเล่นกับเรโคซ่าคือดาวตีบอลติดบ่อยมาก มันตีหลายฮิตมากไง แล้ว critical ก็คือแตกรัวๆเห็นไหม เห็นไหมครับ คือมันติดแบบน่าเกลียดเลยอะเรโคซ่าเนี่ย ถึงตานก วายแล้วก็ เสียดายนะครับ ถ้าหมดเพื่อนนะมันใช้เบอร์รี่ไม่ได้ ถ้าเราได้ใช้เบอร์รี่นะ เราจะโยนเบอร์รี่ใส่แล้วเราก็จะยิง ulti ใส่เขาได้เลยนะครับ แต่ในหมดเพื่อนเนาะ มันไม่มีเบอร์รี่ให้ใช้เราก็เลยต้องตีสดเอา ต่อมานะครับ อันนี้เป็นสู้ในพันธไมตรีแล้วนะครับ แล้วก็เอาไฮไลท์มาดู เห็นไหม คือถ้าถามว่าเล่นจริงๆติดบ่อยไหม ติดบ่อยมากนี่เห็นไหม ติดจนน่าเกลียดเลย ดู ผมเล่นผมยังรู้สึกแบบ <laughs> ตัวมันแบบน่าเกลียดมาก <laughs> แล้วก็ ติดจนน่าเกลียด หลายรอบมากเลย แล้วติด ไม่ใช่เอามาแต่ไฮไลท์ดีๆนะครับ คือ ที่ไม่ได้อัดที่เอามาให้ดูมันก็ติดบ่อย ถ้าเลโกซ่าผมได้เปิดก่อนผมแทบจะมั่นใจเลยว่าโอกาสชนะประมาณ 80-90 ถึงได้พูดผมถึงได้พูดไง ถ้าได้เปิดก่อนโอกาสชนะประมาณ 80-90 แต่ถ้าเปิดหลังแพ้ 100% ถ้าเราเจอแบ็คไวหรือว่าตัวไหนที่เขาเปิดก่อนเลโกซ่าเราคือแพ้ 100% ทีนี้ผมก็เลยมีแผนที่จะไม่อัด speed ไว้แล้วเรามาอัดเป็นตัวเลโกซ่าแทน เพราะว่าไว้เราค่อนข้างที่จะเร็วแล้ว top top อยู่ ถือว่า top อ่ะเคมตัวเองเลยถือว่าไว้เราก็ค่อนข้างเร็วเป็นอันดับต้นๆอยู่ เราก็เลยจะย้ายไม่อัดไว้ละมาอัดเลโกซ่าแทน ให้เลโกซ่าเราได้เปิดก่อนแล้วก็ใช้ skill โกงๆในการเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับ ทุกคนคิดว่าไง น่าสนไหม ถ้าเห็นด้วยว่าควรเลิกอัดไว้แล้วเพราะว่าไว้ค่อนข้างเร็วแล้วเรามาอัดเลโกซ่าแทนช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับ คือทีมเลโกซ่าตัวยักษ์เขียวแล้วก็นกวายเป็นทีมที่เล่นแล้วสนุกมาก สะใจดี ถ้าใครมีเลโกซ่านะ แล้วก็มีดาวตีเบิลต้องไปลอง ผมบอกต้องลองทีมนี้ ดีมากๆ ลองแล้วคุณจะติดใจ จนผมได้เปลี่ยนจากเผาเกียร์เลสแนนทีมหลักทีมน้ำเป็นทีมเผาเกียร์แดงเลยนะ จนได้โยกของจากเผาเกียร์มาให้ตัวเลโกซ่าคิดดู ต้องขนาดไหน ลองกันได้นะเลโกซ่าตัว master ธรรมดานะ แต่โหดมากนะใครมีต้องไปลองนะ ส่วนคลิปที่อัดมานะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันเพิ่งต้นเดือนเองแล้วเราก็เพิ่งได้ทีมใหม่มา เมื่อไม่นานมานี้นี่เองคลิปให้แล้วก็เลยไม่ได้จะเยอะเหมือนกับแบ็คไว้อะไรนะครับ ที่มันอัดมาเป็นเดือนแล้ว แต่ก็พยายามเอามาให้มากที่สุดเท่าที่เอามาให้มากได้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย